ค่ะ หนูจะมาสรุปแม่เหล็กที่พี่ก๊อฟสอนไปนะคะ แม่เหล็กและไฟฟ้า แม่เหล็กและไฟฟ้าเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจอย่างแรกเลยก็คือชนิดของแม่เหล็ก แม่เหล็กมันจะมีขั้วเหนือกับขั้วใต้ ถ้ามันเป็นไฟฟ้ามันจะเรียกว่าบวกกับลบใช่ไหม แต่ถ้ามันเป็นแม่เหล็กเราจะเรียก เอ่อ ถ้ามันเป็นแม่เหล็กอะเราจะเรียกว่าเหนือกับใต้ แต่ถ้ามันเป็นสนามไฟฟ้าเราจะเป็นบวกกับลบ นี่ดูอย่างนี้ อธิบายง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเหล็กธรรมดาเนี่ย มันจะมีตัวของแม่เหล็กอันเนี้ยลอยอยู่เต็มไปหมดกระจัดกระจายแบบไม่เรียงตัวรูปแบบ แต่แม่เหล็กเนี่ยมันจะเรียง สวยงามมาก แต่ถ้าเราตัดครึ่งนึงเนี่ย
โอ้กี่บาท
มันก็จะเรียงเหมือนเดิม อย่างในเนี้ยมันจะแบบ
เขาซื้อให้ซื้อเอง
คืออย่างในเนี้ย ถ้าเหนือมันอยู่ทางซ้าย มันก็จะซ้ายหมด แต่มันเรียงไม่สวย แต่ถ้ามันเป็นแม่เหล็กมันจะเรียงเรียงดีอ่ะ เออ นี่คือความแตกต่างทุกคนหนูอธิบายไม่ถูก แต่ถ้าตัดออกมาเนี่ย มันก็จะเรียงเหมือนเดิม แม่เหล็กก็จะเป็นเหมือนเดิม ไม่ได้แบบสลับฝั่งเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนขั้วแต่อย่างใด มันก็จะเหมือนไฟฟ้าตรงที่ว่า ถ้าแม่เหล็กเหนือเหนือเจอกันเนี่ยผลัก ใต้ใต้เจอกันก็ผลัก เหนือใต้เจอกันถึงจะดูด ใต้เหนือเจอกันถึงจะดูดแบบนี้
ไม่หลอกแต่หูไม่ดี
นี่ ฟลักซ์แม่เหล็ก
หูเย็บไม่ดี
ฟลักซ์แม่เหล็กคือเส้นของแรงแม่เหล็กนะคะ มีหน่วยเป็นเวเบอร์เนี่ย มีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าหาพุ่ง เอ่อ ขั้วใต้ ฟลักซ์แม่เหล็กคือส่วนนี้ นี่ เหนือเข้าใต้ เหนือเข้าใต้ สนามแม่เหล็ก เรามีนิยามว่า ฟลักซ์ของแม่เหล็กต่อพื้นที่ที่ตั้งฉากกับฟลักซ์ของแม่เหล็กนั้น นี่ ส่วนนี้เป็นสูตรก็คือ B เวกเตอร์ เท่ากับ เอ่อ ส่วนนี้ไม่ได้เรียกว่าเซตว่างนะคะ มันมีชื่อของมัน B เท่ากับ อันนี้ส่วน A แบบนี้ ซึ่งมันก็จะเข้าไปอยู่ในสูตร เป็นสูตร
ตั้งแต่
แล้วก็เข้าสู่โจทย์แบบเดิม อย่างอันนี้ อันนี้ อย่างอันนี้ สนามแม่เหล็กโลกมีลักษณะตามข้อใด ข้างบนเป็นขั้วเหนือภูมิศาสตร์ เราก็จะตอบในส่วนของอันนี้ ก็คือฟลักซ์ของแม่เหล็กจะพุ่งออกจากทิศเหนือเข้าหาทิศใต้แบบนี้นั่นเอง ขอบคุณค่ะ